สามสิบวิพอ ยาวเห็นผู้การได้เห็นเรา
ตามนโยบายของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับและตำรวจภูธรภาคสองนะครับซึ่งท่าน พลตำรวจโทวีระธีระวีระ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเองนะครับมาตอนคืนนะครับนัดหมายกันจะมี ผู้ต้องหานะครับ หนึ่งในผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะครับซึ่ง เคยเคยเข้ามาอยู่แล้วแรงงานต่างๆเหล่านี้ในอดีตก็เคยเคยเข้ามาในช่วงที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเขาก็เข้ามาแบบ ถูกต้องนะครับแต่หลังจากกลับไปประเทศกัมพูชาเนี่ยในช่วงที่มีการแพร่ระบาดช่วงนี้ไม่สามารถลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับส่วน เมื่อดำเนินการตรงนี้แล้วเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือในเรื่องของการ ควบคุมการ ตรวจสอบนะครับ ผลการตรวจทั้งหมดเนี่ยคิดว่าอย่างช้าไม่เกินพรุ่งนี้หกโมงเย็นก็จะทราบ ทราบผลนะครับพรบคนเข้าเมืองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับตามมาตราห้าสิบสี่เราก็ ส่งผู้ต้องหาไปดำเนินการตามกฎหมายที่ตม.จังหวัดสระแก้วนะครับดำเนินการต่อไปส่วนตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่มีการบูรณาการร่วมกันของเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าที่ฝ่ายปกครองนะครับแล้วพ่วงเข้ามาเช่นก่ออาชญากรรมอะไรอย่างอื่นก็ ถ้าแบบนั้นก็จะส่งฟ้องศาลแต่ถ้าไม่มีเนี่ยเป็นการลักลอบเข้าเมืองเนี่ยก็ดำเนินการตามมาตราห้าสิบสี่นะครับก็ผลักดันกลับแต่เขา ส่งตัวให้ตม.เป็นผู้ดำเนินการครับเดี๋ยวต้องอยู่ที่การสอบสวนพฤติกรรมของ กลุ่มคนที่เขาเข้ามานะครับในส่วนนี้เป็นการพึ่งเข้ามาแล้วก็รอเข้ามาพัก พักอาศัยรอจริงๆแล้วก็คือเป็น เป็นนายจ้างเก่าเป็นลูกน้องนะครับที่เขาเคยเข้ามาได้ถึงเวลาก็จะไปรับกันเข้ามาในในปีอื่นๆนะครับปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราปิดชายแดนเข้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็เกิดการ พยายามที่จะเข้ามา